สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม yandere Simulator กันนะคะ โอเคนึงนะ เดี๋ยวขัดนิ้วอะ โอเคแล้ว กดไปที่ยูทูบเลยนะคะ กดเข้าไป แล้วนี่ก็จะพิมพ์อะไรวะ พิมพ์ไปที่รูปแหวนวงนะ และพิมพ์คำว่า ยันเอเละ ทุกคนจะได้ ถ้าคุณอยากได้เกม yandere 2 1080 ก็กดอันแรก ถ้าคุณอยากได้เกม yandere 2023 ก็กดอันที่สอง แต่พี่อยากได้อันที่สองอะ โอเคนะ ก็ไป เดี๋ยวขอกดติดตามคนนี้ก่อนนะกันนะ เฮ้ย ทำไมในโอซานะมันอุ้มใหญ่จัง ไม่ใช่โอซานะสิ ไลบารุ นี่ไลบารุดิ ใครวะ จำไม่ค่อยได้นะ พิมพ์ว่าสองครั้งก็ได้นะ เดี๋ยวนะ นี่อะไร เดี๋ยวพี่อยากรู้จังเลยอะ นี่แอปอะไร เดี๋ยวพี่ขอเวลาโหลด เคยเมื่อกี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคืออะไร แอปไหนวะเนี่ย ขอ นี่ปะ เนี่ย <coughs> ไอเลย นี่อะไรอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ โอเคนะคะ ก็จะเป็นพี่คนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย พี่คนนี้ พี่ดอกไม้อะ แล้วเรากดที่อันนี้นะ คลิปนี้ คลิปนี้ โอเค กดเข้าไป ให้กดที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วให้เราอะกดคำว่าเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้เราอะกดอันเนี้ย อันไหนวะ อันไหนวะเนี่ย จำไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวนะ ให้เรากดอันนี้ เนี่ย อันนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะวงกลมให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย โอเค กดเข้าไป นี่คือว่าไฟเป็นไฟที่ดำเนินการต่อจะเป็นอันตรายต่อรูทคอมพิวเตอร์ ก็คือนี่ในมือถือนะคะ มันจะไม่เป็นอันตราย เดี๋ยวให้เราอะกดตรงไหนไหมให้เรากดดาวน์โหลดต่อไป แตะไปปั๊บ ถ้ากดคำว่าดาวน์โหลดต่อไปปุ๊บ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะไปสอนวิธีเล่นละกันนะ เอเด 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 เขาน่าจะสอนวิธีเล่นที่ yandere อื่นสอนเลยอะคิดตึกคิดตึกแบบปุ๊บคิดบาย